สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะมาทำอันนี้ EP 5ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมช่องของผมด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยผมก็ โอเค
ส่งให้แม่ตัวเองดู
<laughs> ผมกำลังอัดอยู่ ใช้ อีเวนต์เดิมเลย คือยานใช้แต่ วูบลิกับแบ็คแมน เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยานอะไรอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงานอะไรฮึ งานอะไรฮึ พวกฉันโดนอัปเกรดมาถึงขึ้น แกน่ะอ่อนแอเกินไป อย่าจะเป็นยอ อะโจอะโจจื้อ อะสุ อุสุ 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 นี่ไง เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ ทำไมทีเดียวแตกเลย ไม่มีทาง เอ้ยผู้บุหรี่ของฉันมันโหดไม่ใช่เลยอุ้ยอุ้ยเอ้ยอย่ายิงอะตอมิกของมึงมา ไม่งั้นทัพกูจะเป็นทัพที่อ่อนแอ ไม่เอา มึงอย่ายิงลำแสงอะตอมิกมานะ กองกันแบบนี้มีสิทธิ์ยิงสูงมาก คอยดูยิง ลำแสงอะตอมิกปุ๊บ หายยกทัพ ไม่เหลือสักคนในทัพเลยครับท่านผู้ชม Oh my god อะไรวะเนี่ยนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> ตายอีกแล้ว กองทัพอันสุดโหดแข็งแกร่งเหนือหินผาของฉัน โดนลำแสงอะตอมิกตายเลยอะอะไรเนี่ย มันคืออะไรกันดิ นั่นมันคือลำแสงอะไรกันดิ เนี่ยอย่าทำลายกองทัพนี้ฉันเลยนะ กองทัพนี้ฉันไม่ได้โหดเหี้ยม ไอ้กองทัพนี้ฉันยังมีน้อยอยู่เลยอ่ะอย่าเลย อย่ายิง ลำแสงพัดมาแล้วของเนี่ย มันคือลำแสงอะไรก็ไม่รู้ฆ่าทั้งกองทัพเลย ขนาดเป็นกองทัพโหดๆแล้วนะ ยิงตายยกทัพเลยอะอะไร อะไรฟ้า อีกแล้วอ่ะ อะไรกัน เอ้ย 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 นี่แน่ด้วยพลังแห่งซุปเปอร์ฮีโร่ เอ้ย จวกใช่จวกใช่ โอ้โหเอ้ย ยะ แต่ อะจ้ะ นี่แหละ เย้ผ่านแล้วมา ด่านที่สองจะไม่ได้สองด่านพอ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรฟะเนี่ย ยะ เฮ้ยยะ สับไปขาด ยะ ยะ เออไปบุกบุกเบิก อุ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเฮ้ยยะ ยะ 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 ชะชั่วชั่วชั่วใจอะชั่วอะชั่ว นี่สับหัวขาดไปดิ สู้เปล่าสู้เปล่าฮะฮะสู้ไหมสู้ไหมฮะ สู้ไหม สู้ไหม แต่ลำแสงพันมามึงทำลายทั้งทีมนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ มึงพูดไม่ทันขาดคำเลย อย่าปล่อยลำแสงพลาสมาของแกมาไม่เอาอย่า ทำลายแบ็กแมนสุดเยอะของฉัน ไม่เอออะไรอะ อะไรวะ อะไรวะ อะไรตาแดงๆเนี่ย นี่ แกตายซะ ตายจะเดิดอย่า ชั่ว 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 อย่าวันเกงกิอะทออะทับอือ ยากระทวกใช่กระทวกใช่ ยา อุ้ย เอา ไม่ได้เริ่มใหม่แบบงงๆ อะไรฟ้า อะไรเนี่ย เอ้ย นี่แน่นี่แน่ ย่อย่อย่อย่าเปิดกับประกันนี่ อ้าวอย่างนี้ก็ทำอะไรข้าไม่ได้เลยเยี่ย เยี่ย เออย่อ เฮ้ย เออตายไปซะอย่า ตาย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 ดิตายดิ ฝากไปกดไลค์กด subscribe แค่นี้นะครับ ไปแล้วไปจ้า มาเล่นในสองด่าน กดกระดิ่งด้วยนะครับ